แนะนำบท Al Bayyina บท Al Bayyina เป็นบท มะดานียะห์มี8องค์การ กล่าวถึงเรื่องต่างๆดังนี้ ท่าทีของชาวคัมภีร์ที่มีต่อสารของมูฮัมหมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรื่องความบริสุทธิ์ใจในการภักดี บั้นปลายของคนดีและคนชั่วในปรโลก บทนี้ได้เริ่มกล่าวถึงพวกยะฮูด และพวกนาซอรอ และท่าทีพวกเขาที่มีต่อการเรียกร้องเชิญชวนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากที่ความจริงได้ประจักษ์และหลังจากที่พวกเขาได้รู้ถึงคุณลักษณะ ของท่านนบีผู้ถูกส่งมาในยุคสุดท้ายนี้พวกเขาได้เฝ้าคอยการมาปรากฏตัวของท่านอยู่ ครั้นเมื่อท่านรอซูลได้ถูกส่งมาแล้วพวกเขาก็ปฏิเสธศรัทธาและต่อต้าน บทนี้ได้กล่าวถึงพื้นฐานสำคัญของการศรัทธา คือความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงสูงส่งผู้ยิ่งใหญ่โดยรำลึกถึงพระองค์และมุ่งหน้าเข้าหาพระองค์ทั้งคำพูดและการกระทำและการปฏิบัติ นอกจากนี้บทยังได้กล่าวถึงชะตากรรมของผู้กระทำความผิดคือคนชั่ว ที่ปฏิเสธศรัทธาที่เป็นชาวคัมภีร์และพวกมุชริกีน ในนรกโดยพวกเขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาล และบั้นปลายของบรรดาผู้ศรัทธาและการพำนักอยู่ในสวนสวรรค์อันบริสุทธิ์ พร้อมกับบรรดานบี บรรดาผู้ยึดมั่นในความสัตย์และบรรดาคนดีๆทั้งนี้เป็นการตอบแทนในความจงรักภักดีและความบริสุทธิ์ใจของพวกเขาแด่พระเจ้าแห่งสากลโลก
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในหมู่ชาวคัมภีร์และพวกบูชาเจวิตนั้น จะไม่พ้นจากหลักเชื่อถือของพวกเขา จนกว่าจะได้มีหลักฐานอันชัดแจ้งมายังพวกเขา
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
คือศาสนทูตท่านหนึ่งจากอัลลอฮ์เพื่ออ่านคัมภีร์อันบริสุทธิ์ให้พวกเขาฟัง
فيها كتب قيمة.
ในคัมภีร์นั้นมีบัญญัติอันทรงคุณค่า
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
และบรรดาผู้ที่ได้รับคัมภีร์อะห์ลุลกิตาบนั้น ไม่ได้แตกแยกกัน เว้นแต่หลังจากที่ได้มีหลักฐานอันชัดแจ้งมายังพวกเขาแล้ว
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
และพวกเขาไม่ได้ถูกบัญชาให้กระทำอื่นใด นอกจากเพื่อเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ เป็นผู้มีความบริสุทธิ์ใจต่อศาสนาของพระองค์เป็นผู้อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรง และปฏิบัติละหมาดและจ่ายซะกาตและนั่นแหละคือศาสนาอันเที่ยงธรรม
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
แท้จริงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในหมู่ชาวคัมภีร์ และพวกบูชาเจวิตนั้นจะอยู่ในนรกยะฮันนัม โดยจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลชนเหล่านั้นเป็นมนุษย์ที่ชั่วช้ายิ่ง
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
แท้จริง บรรดาผู้ศรัทธาและประกอบความดีทั้งหลาย ชนเหล่านั้นเป็นมนุษย์ที่ดียิ่ง
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
การตอบแทนของพวกเขาณที่พระผู้อภิบาลของพวกเขาคือสวนสวรรค์หลากหลายอันสถาพรณเบื้องล่างของมันมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านโดยพวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลอัลลอฮ์ทรงปิติต่อพวกเขาและพวกเขาก็ยินดีต่อพระองค์นั่นสำหรับผู้ที่เกรงกลัวต่อพระผู้อภิบาลของเขา